อ้าวสวัสดีครับ FC สวัสดีตอนสายๆแดดเริ่มออกแล้วครับ นะสวัสดี FC PT ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาคลองเสม็ดใต้มาหาปลาหน่อยฮะ รู้ได้ไม่ได้แล้วดูคลองกันเลยครับ ธรรมชาติ มาตีปลาช่อนนะ นี่ครับ FC นี่ครับ ไม่กัดเลย ใช่ วันนี้รู้แดดรอแดดอยู่เนี่ย นี่ครับ FC รอแดดมันออก แดดไม่ออกไม่ไหว นี่ครับของธรรมชาติ นี่มาคันเบ็ด รถคู่ใจ นี่เขาเจอเพื่อนๆมาตี นี่ครับรถคู่ใจครับ FC นะพบกับช่องพรชัยหมูกระทะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ออกมารอดูแดดอยู่ครับ นี่ของธรรมชาติมาตีปลาช่อนรู้ได้ไม่ได้ เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันครับ นี่พวกก็มาตี มีตัวไม่มีตัวแล้วลองดูนะ รอแดดมันออกครับ FC นะเป็นกำลังใจ ให้ช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ นี่รถคู่ใจนี่เบ็ดครับ คลองนี้ยาวฮะคลองเสม็ดใต้ นี่ครับ วันนี้ว่างๆของขายไม่ดี นู่นนะยาวไปนู่นนะ ละตีไปเรื่อย ไม่รู้มีคนดักตะไคร่หรือเปล่า นี่เอามารถคู่ใจเบ็ดหนึ่งคัน นี่ครับ นู่นท้องทุ่งท้องนา ยาม เช้าเช้าครับ FC นี่ครับ มาคลิปนี้ก็สั้นๆนะไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวมาตีปลาเลยได้ไม่ได้ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ นะสวัสดีครับ FC นะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับนี่ฮะรถคู่ใจ นี่ก็เจอเพื่อนมาตีปลาด้วยครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย